How much for one?
Two dollar.
Two dollar?
Yeah.
Oh, look good.
เกือบจะฮอดประตูรถคันนี้ โอ้โหรถคันเดียว <laughs> มาฮอดประตูเลย <laughs> Traffic. โอ้ยรถอีหยังวะเนี่ย
ใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะ โอ้ขึ้นเมื่อเอา เออ สวัสดีจ้า ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา คือเก่าเด้อจ้า มาตลาดค่ะมื้อนี้ ขายของขายอาหารไทยให้ คนต่างชาติเนาะ ส่วนมากก็ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละจ้ะพี่น้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นพี่น้องคนไทยของเราเนี่ยแหละจ้ะที่มาซอยอุดหนุนจ้ะ ขายหลายอย่างค่ะ ขายดีก็จะเป็นผัดขี้เมา ผัดซีอิ๊ว ผัดไทยนะคะ สามเมนูนี่ค่ะ แต่ว่าแต่ก่อนน่ะจะเป็นขายก๋วยเตี๋ยวดีนะคะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้บ่ได้เอาป้ายก๋วยเตี๋ยวขึ้น ก็คิดอยู่ เอ้า เป็นหยังคือบ่เอาป้ายก๋วยเตี๋ยวขึ้น เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะเอาไปอยู่ค่ะ จริงๆแล้วมันก็ลืมเด้พี่น้อง แต่ละมื้อนี่จะใช้ไข่อยู่ประมาณลังหนึ่งนะคะ ลังหนึ่งก็ประมาณสองร้อยยี่สิบฟองเนาะ ไข่ที่ใช้นะคะ เพราะว่าโหลไข่ลังหนึ่งมีสิบสองโหลค่ะ ฮอดบ่ ฮอดสองร้อยยี่สิบบ่ น่าจะประมาณนั้นเนาะ หรือว่าร้อยยี่สิบ อืม ร้อยยี่สิบเนาะ เว้าผิด มื้อนี้ลูกชายเพิ่นก็บ่ไปเล่นไสค่ะ เพิ่นมาขาย อ่า น้ำทีค่ะ ผู้บ่าวฝรั่ง ผู้บ่าวผิวสี ผู้สาว ฝรั่งจะมักผัดไทยกับผัดขี้เมาผัดซีอิ๊วเด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นคนผิวสี ลูกค้าคนผิวสี ส่วนมากเพิ่นจะมักสปาเกตตีนะคะ ผัดขี้เมาสปาเกตตีค่ะ อือ เพิ่นจะมักผัดขี้เมานั่นแหละ แต่ส่วนมากเพิ่นจะกินสปาเกตตี อือฮึ ถ้าเป็นสาวๆนะ ผู้ชายก็มักอยู่ค่ะ ลูกค้าประจำ จั่งซี้ก็ลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ ถ้าน้องคนไทยมาส่วนมากจะขอกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ หมายถึงว่าเพิ่นจะมักซื้อก๋วยเตี๋ยว อืม มื้อนี้ก็เปิด อ่า เขาเอิ้นหยังเกาะ เปิดบิลก๋วยเตี๋ยวสามถ้วยเบาๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวขายถ้วยหนึ่งก็ราคาพอๆกับร้านอาหารนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าก็สิถือว่าใช้วัตถุดิบเดียวกัน ทุนมันก็ส่ำกันเนาะ แล้วก็ความยากง่ายมันก็ต่างกันอยู่ดอก แต่ว่ามันเหนื่อยบ่แพ้กันดอกค่ะพี่น้อง อือฮึ ปีนี้ใส่ราคาที่แบบว่าหักทุนหักกำไรแล้วก็ได้พอๆกับปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าต้นทุนมันสูงขึ้นจั่งซี้ก็ใส่ราคาเพิ่ม จะก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเขาบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง เราก็เหนื่อย เมื่อยน้อยลง ถึงจะขายบ่ดีแหน่ก็เมื่อยน้อยลง ผลปรากฏว่าช่วงแรกแรกก็จะขายดีอยู่ค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าอาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สามหยังก็ขายดีอยู่ พอมาอาทิตย์ที่สี่อาจจะเป็นอากาศบ่ดีนำล่ะค่ะพี่น้อง ต้องเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าจั่งซี้ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ค้าขายก็บ่แม่นว่าสิดีตลอดนะคะ บางเทื่อก็ลูกค้าก็มาพร้อมกันประมาณเช้าเช้าจั่งซี้ ถึงเที่ยง อะ บ่ายโมง บ่ายสองโมงจั่งซี้ก็จะห่วยละ ลูกค้าก็จะ มื้อขายดีนี่จะบ่ห่วยเลยนะคะพี่น้อง ลูกค้าจะมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงแลงเลยค่ะ จนบอกปิดรับออเดอร์ หรือว่าลูกค้าเครียดว่าเราบ่รับออเดอร์เขาบ่ เขาบ่มากินของเราเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าจะยอดขายลดลงค่ะ ลดลงหลายคือกัน แต่ว่าหนึ่งล่ะฝนตก สองลมแรง ลมแรงแรงแบบฟ้าปี้นเลยค่ะพี่น้อง เต็นท์ไปกับหูกับตาเลย แม่ค้าที่อยู่นำกันก็บ่ได้เป็นอันหยังหรอกค่ะ แล่นจับเต็นท์ค่ะ <laughs> ลมมันแรง ลมอยู่ประเทศนี้นะแรงแรงเด้อพี่น้อง พัดของปลิวเลยเดะ จั่งซี้ก็ย้านมันพัดนั่นนี่ แต่ว่าฝาหม้อข้อยปลิวกระจายซุอย่างซุแนวเลยค่ะ แทบสิบ่หยังเลย แทบสิบ่เหลือหยังเลย เฮ็ดกับข้าวนี่บ่ได้ช้าญ้อนว่าเฮ็ด ช้าญ้อนไฟมัน อะ เราจุดแล้วลมพัดปลิว แก๊สก็ดับจั่งซี้ ก็เลย เออ ช้าไปนิดหนึ่ง แต่ก็บ่ถือว่าช้าแรงดอกค่ะ เพราะว่าเรารู้ตัวว่ามันดับเราก็ฟ้าวเปิดจั่งซี้จนที่ไฟแช็กอะไฟแช็กพังอะมื้อนั้นน่ะ อือฮึ กว่าสิได้เงินเขาพี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นว่าสำบายดอกจ้า ย่างยืน จนว่าขานี่ โทษเด้อจ้า หัวโปรตีนจั่งซี้เนี่ย ร้อนคือไฟไหม้เนี่ยค่ะพี่น้อง เพราะว่าย่างแล้วก็ยืนทั้งมื้อทั้งมื้อเบิดมื้อจั่งซี้นะ ความรู้สึกคือโดนไฟลวกไหม้อยู่ตลอด ก็ประมาณคันนั่งนวดก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็เซาดีขึ้นอยู่ค่ะ ก็บ่ถือว่าเซาดอก นอนคืนหนึ่งก็เซาอยู่จ้ะ อือฮึ นี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าทำมาหากินเนาะ เฮ็ดทำมาหากินมันบ่แม่นเรื่องง่ายง่ายแต่ว่า เอ่อ มันก็เฮ็ดให้เรามีอยากมีกิน มันก็หายจนได้ แต่ว่าถ้าเรานอนท่าอยู่หั้นความจนนี่บ่หายเดะ เพิ่นก็ว่า แต่ว่าการเลือกซื้อรองเท้าก็เป็นหนึ่งเหตุผลค่ะพี่น้องที่เฮ็ดให้เราผ่อนคลายในการที่แบบว่ารักษา เอ่อ เท้าเราน่ะ รักษาตีนเราให้มัน ให้มันสบาย อือฮึ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีคนไทยเข้ามา น้องน้องแวะมาหามาทักทายมาอุดหนุนโจสีก็ประมาณหนึ่งอยู่จ้ะ น้องก็น่ารักน่ารัก คนไทยอยู่นี่สำหรับบางคนบอกว่าคนไทยเป็นตาย้าน โจสีขอรับประกันนะคะ อยู่อเมริกามาสิบห้าปี มันก็มีทั้งคนดีและคนบ่ดีค่ะ แต่ข้อยอะส่วนมากข้อยก็เจอแต่คน เอ่อ เป็นมิตรน่ะเนาะ ก็ดีอยู่เนาะ ข้อยก็บ่ได้เข้าลึกของไผ แต่ว่าเราเจอคนไทยนำกัน เพิ่นได้ยินเสียงเพลงไทยที่โจสีเปิด แล้วก็เห็นธงไทยเพิ่นก็แวะเข้ามาสนับสนุน ขอบคุณหลายหลายนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า